สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องวางแผนการใช้จ่ายของตนเอง นักเรียนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องวางแผนการใช้จ่ายของตนเอง จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะ ต้องวางแผนการใช้จ่ายของตนเองได้ สอง นักเรียนใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด สาม นักเรียนต้องมีวินัยในตนเองนะคะ ไปทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรยังจำได้ไหมลูก เราเรียนกันเรื่องหลักการใช้จ่ายที่เหมาะสมใช่ไหมคะ หนึ่งนะคะ เราต้องซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้โดยคำนึงถึงคุณภาพและก็ราคานะลูกนะ สอง ควรทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง สาม ใช้สิ่งของต่างๆอย่างระมัดระวัง และถ้าหากสิ่งของใดที่ชำรุดแต่สามารถซ่อมแซมได้ก็ควรนำไปซ่อมแซม แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมลูก สี่ แบ่งเงินส่วนหนึ่งของรายรับไว้เป็นเงินออมของตัวเองใช่ไหมคะ หนูได้รายรับมาจากไหนยังจำได้ไหมลูก ได้มาจากพ่อแม่ใช่ไหมคะ ก่อนจะนำไปใช้จ่าย หนูก็ควรที่จะแบ่งนะคะ แบ่งก่อนว่าควรจะแบ่งไว้เท่าไหร่ แล้วก็นำไปจ่ายเท่าไหร่เพื่อให้เรามีเงินออมนะลูกนะ ห้า วางแผนในการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม พร้อมกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ การรู้จักวางแผนการใช้จ่าย การใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและการบริการอาจแบ่งเป็นสองส่วนดังนี้ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนตัว เช่น ค่าขนมนะคะ ค่าอาหารกลางวัน ค่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม สอง ค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนของสังคม เช่น ช่วยงานศพ ช่วยงานแต่ง ช่วยงานบวช ทอดกฐิน ทอดผ้าป่านะคะ มาถึงวิธีวางแผนการใช้จ่ายกันนะคะ วิธีแรกก็คือใช้วิธีแบ่งเงินรายได้เป็นสัดส่วนนะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะลูกนะ ส่วนที่หนึ่งก็คือแบ่งเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในอนาคตก็คือเงินออม ส่วนส่วนที่สองก็คือเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นเอง คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ มาดูภาพกันต่อนะคะ วิธีแบ่งเงินรายได้เป็นสัดส่วน อ่ะ เงินรายได้ใช่ไหมลูก สัดส่วนที่หนึ่งก็คือเอาไปเป็นเงินออม ส่วนที่สองก็ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถ้าเป็นภาพอาจจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะลูกนะ ไปต่อกันเลยนะ มาถึงวิธีต่อไปนะคะ วิธีวางแผนการใช้จ่ายวิธีที่สอง ใช้จ่ายเงินซื้อของในแต่ละครั้งต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า เพราะอะไรนะคะ ต้องใช้จ่ายเงินซื้อของในแต่ละครั้งต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า เพราะกว่าจะหาเงินมาแต่ละบาทนะคะ ยากลำบากใช่ไหมลูก ไปต่อกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างการวางแผนนะคะ วางแผนการใช้จ่ายของตนเอง โดยให้เหลือเงินออมนะลูกนะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ วันนี้ฉันได้เงินมาโรงเรียน สามสิบ บาท ฉันวางแผนในการใช้เงินไว้ดังนี้ ค่าข้าวกลางวัน ยี่สิบ บาทนะคะ ได้เงินมา สามสิบ ใช่ไหมลูก เป็นค่าข้าวไป ยี่สิบ แสดงว่าเหลืออีก สิบ บาทนะคะ สิบ บาทนั้นซื้ออะไร ซื้ออะไรต่อดีลูก อ่า ซื้อผลไม้นะคะ เป็นค่าผลไม้ ห้า บาท อ่ะ สิบ บาท เอาออกไป ห้า ก็จะเหลือเงินออมนะคะ เป็นเงินเก็บออม ห้า บาทนั่นเองนะคะ แสดงว่านะคะ เป็นการวางแผนการใช้จ่ายที่เหมาะสมนะลูกนะ เพราะนอกจากจะซื้อของเท่าที่จำเป็นแล้วก็ยังมีเงินเหลือออมไปกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ตรวจสอบความเข้าใจนะคะ คุณครูมีคำถามไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าการใช้จ่ายเงินที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร นักเรียนคิดว่าการใช้จ่ายเงินที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร หนึ่ง ซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็น สอง ซื้อสินค้าทีละมากๆ สาม ซื้อสินค้าตามอย่างเพื่อน เลือกข้อไหนดีลูก ข้อหนึ่ง ซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็น ข้อสอง ซื้อสินค้าทีละมากๆ ข้อสาม ซื้อสินค้าตามอย่างเพื่อน ตอบข้อที่หนึ่ง เหตุผลที่ตอบข้อที่หนึ่ง เพราะการใช้จ่ายที่ดีนะคะ ต้องซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็นนะคะ ไม่ซื้อสินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็มีราคาแพงมากๆ มาใช้ แล้วก็รู้จักนะคะ เหลือเงินไว้เก็บออมเพื่อใช้ในคราวที่จำเป็นนะลูกนะ มาต่อกันที่สรุปบทเรียนนะคะ ถ้าหากเราไม่รู้จักวางแผนในการใช้จ่ายให้ดีนะลูกนะ ก็อาจเกิดปัญหาในการดำรงชีวิตของเราได้ ดังนั้นการวางแผนในการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมจะทำให้ชีวิตของเรามีความมั่นคงตลอดชีวิตทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะลูกนะ สำหรับภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งจะอยู่ด้านบนนะลูกนะ ส่วนข้อข้างล่างยังไม่ต้องทำนะคะ ข้อสองอยู่ข้างล่างนะคะ ทำส่วนที่เป็นด้านบนก่อนนะลูกนะ เป็นการวางแผนการใช้จ่ายของตนเองนะคะ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วพบกันใหม่กับวิชาสังคมศึกษาในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ